ต้องเอาข้าวเหนียว จิ้มน้ำแล้วก็ซูด หนวดปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกนะคะ แล้วก็เห็ดฟาง โอ้หมดไหมเนี่ยคำนี้ ไก่ย่างอีกจ้ะ ไข่ทรงเครื่องกับไก่ย่างหนูซื้อมาร้านเดียวกันเนาะ วันนี้ก็มีไก่ย่างข้าวเหนียวไข่ทรงเครื่อง แล้วก็มีแกงหน่อไม้ แล้วก็มีปลาหมอนะคะ ปลาหมอย่างเกลือ กินผักหลายๆค่ะ คุยมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะจากช่องโลกหมุนรอบเธอนะคะ วันนี้กิฟพามาทานข้าวกับกิฟค่ะวันนี้มีแกงหน่อไม้นะคะแล้วก็ผักใส่ผักก็ตามมีตามเกิดที่บ้านเนาะเพราะว่าบ้านน้ำท่วมแล้วก็วันนี้คือล้างตู้เย็นหมดเลยนะคะแล้วก็มีผักสดๆนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวมีไก่ย่าง แล้วก็อันนี้ซื้อมานะคะ ไก่ย่างกับ ไข่เนาะ ไข่ทรงเครื่องค่ะ วันนี้แกงก็จะใส่ปลาย่างนะคะ ใส่ปลาหมึกใส่หนวดปลาหมึกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย เห็ดฟางค่ะเก็บจากหน้าบ้านนะคะกำลังอ่อนๆเลย แล้วก็ตอนนี้น้ำที่บ้านแบบเริ่มจะท่วมแล้วนะคะ รอบๆเนี่ยก็ท่วมเกือบหมดแล้วนะคะกิฟก็มานั่งทานบนบ้านเนาะแล้วก็วันนี้ใส่อะไรนะผักภาษาอีสานเรียกผักอีเลิศนะคะ กิฟแกงมาหม้อนึงจะเป็นหม้อแบบหม้อเล็กเนาะ ค่ะมาเริ่มทานกันเลยนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ทานคนเดียวนะคะ เพราะว่า ไม่มีคนทานด้วย น้ำแซ่บเลยค่ะ เดี๋ยวลองทานเห็ดเนาะ เห็ดแบบใหม่ๆเลยค่ะสดๆสดๆเลยค่ะ น้ำลายแตก ขออนุญาตชิมเห็ดฟางนะคะ แบบโอ้โหใหญ่ๆเลย กินกับแครอทนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะบักแข้ง ผักก็เด็ดริมรั้วนะคะ หน่อไม้ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ใส่ปลาหมึกไปด้วยค่ะ หอมรั่วๆมาก จ้ำข้าวเหนียวหน่อย หน่อยย่ายเลยค่ะ อ่อนๆเลยค่ะ มีไข่ทรงเครื่องด้วยนะคะ นัวมากเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะใส่ปลาร้าแล้วก็กะปิไปด้วยนะคะ เพราะว่า ครบเครื่องหอมใส่ปลาหมึกปลาย่าง หอมมากๆนะคะรับประกันเลยว่าอร่อยแน่นอน พี่ๆถามหาสูตรใน YouTube นะคะ เดี๋ยวหนูลงให้ หนูลืมบอกนะคะว่ามีปลาด้วยนะคะ หนูลืมบอกเลยว่าเมื่อกี้หนูกินไปแล้วเนาะ จะเป็นปลาหมอปิ้งนะคะ หอมมากเลยค่ะ เป็นปลาหมอย่างเกลือเนาะ เล็บดำนิดนึงนะคะ เข้ากันมาก มะเขือเทศค่ะ ข้างดิบค่ะ มะเขือ ปลาหมึกกับข้าวเหนียวค่ะ คลิปนี้ก็เสนออาหารเมนูบ้านๆนะคะ ที่เราทำกินกันทุกวันนะคะ ก็เป็นเมนูที่แบบมีผักสวนครัวอยู่รอบบ้านอยู่แล้ว เราไม่ได้ไปซื้อหาที่ไหนเนาะแล้วก็ตอนนี้จะเป็นฤดูกาลที่น้ำท่วมนะคะ จะมีพายุนะคะ นครสวรรค์ก็เป็นฤดูอพยพเนาะเพราะว่าบางท่านก็ต้องย้ายสิ่งของขึ้นข้างบนบ้านหรือย้ายไปอยู่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้หนูไปแล้วค่ะ หนูขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่สละเวลารับชมหนู แล้วก็ถ้ามีสิ่งหนึ่งประการใดที่ขาดตกบกพร่อง หรือว่าหนูเคี้ยวเสียงดัง หรือพูดภาษาอีสานไม่ถูกต้องหนูก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ